การบันทึกรายการค้าปี สองห้าห้าเก้า วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าเก้า เป็นการบันทึกรายการจ่ายเงินเดือนพนักงาน จ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน สี่หมื่น บาท หักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ ห้าร้อย บาท และหักค่าประกันสังคมไว้ สองร้อย บาท รอนำส่งภาษีและประกันสังคมในเดือนหน้า ให้เราไปที่เมนูหลักนะคะ คลิกคำว่า ระบบบัญชีแยกประเภท ไปที่ Workflow ค่ะ คลิกลงรายวัน สมุดรายวันจะเป็นสมุดรายวัน พี ซี สมุดรายวันจ่ายนะคะ คลิกโอเคค่ะ จากนั้นเราจะไปที่ เอฟ สาม นะคะ เราจะแก้ไขวันที่ลงบัญชี ให้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าเก้า จากนั้นเราจะลงมาที่ช่องรายละเอียดนะคะ เราจะพิมพ์ว่าจ่ายเงินเดือนพนักงาน จากนั้นเราจะมาที่ด้านล่างนะคะ ที่ช่องชื่อบัญชีค่ะ เราจะพิมพ์ว่าเงินเดือน ให้เราเลือกเงินเดือนและโบนัสพนักงาน เราจะใส่จำนวนเงินที่ช่องเดบิตนะคะ จำนวน สี่หมื่น บาท จากนั้นเราจะไปที่รายการที่สอง ชื่อบัญชี ภาษีเงินได้ เราจะเลือกภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย เราจะใส่จำนวนเงินที่ช่องเครดิตนะคะ ห้าร้อย บาท เราจะไปที่รายการที่สามนะคะ ที่ช่องชื่อบัญชี เราจะพิมพ์ว่าเงินประกันสังคม ให้เราเลือกเงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายค้างจ่าย เราจะไปใส่จำนวนเงินที่ช่องเครดิตนะคะ จำนวน สองร้อย บาท เราจะไปที่รายการที่สี่นะคะ เราจะพิมพ์ว่าเงินฝาก ให้เราเลือกเงินฝากออมทรัพย์ เราจะไปใส่จำนวนเงินที่ช่องเครดิตค่ะ จากนั้นเราจะไปกดที่ เอฟ สอง สมดุล จากนั้นเราจะไปที่ เอฟ เจ็ด Link เราจะกดเพิ่มนะคะ ให้เราเลือกรายการลำดับสุดท้ายนะคะ ที อาร์ เอ เอ็น เอส ขีด พี วาย เอ็ม รายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆ กดเลือกค่ะ จากนั้นเราจะไปที่ประเภทเอกสารนะคะ ให้เราใส่จุด Enter ค่ะ ให้เราเลือก T ที อาร์ ดับเบิลยู นะคะ ถอนโดยการโอน กดเลือกเลยค่ะ จากนั้นเราจะลงมาที่ช่องเอกสารลงวันที่ ให้เราใส่วันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งห้าเก้า แล้วก็ลงมาที่ช่องหมายเหตุ พิมพ์ว่าจ่ายเงินเดือนพนักงาน แล้วก็เราจะมาใส่จำนวนเงินนะคะ ก็คือ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท จากนั้นเราจะลงมาที่ช่อง ผ่านบัญชีธนาคารนะคะ เราจะใส่จุด Enter ค่ะ ให้เราเลือก ศูนย์ศูนย์สอง ออมทรัพย์ จับคู่รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้กด Yes ค่ะ ให้เรากด Escape ออกเลยนะคะ ยกเลิกข้อมูลหรือไม่ Yes ค่ะ ข้อมูลก็จะมาบันทึกหน้านี้นะคะ ให้เรากด Escape ออกเลยค่ะ